ก่อนที่จะไปชมคลิปดีๆของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะมาทำการคว้านแกนตอนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย ฝนทำการตัดลงไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาคว้านแกนตอให้ดูนะคะ ว่าวิธีการคว้านแกนตอเนี่ยทำยังไง แล้วก็ฝนมีเทคนิคอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้แผลไม่ช้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าฝนทำแบบไหนนะคะ วิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหักนะคะ เดี๋ยวจับตรงมุมไหนดี เพื่อไม่ให้หน่อหลุดเยอะ เพราะหน่อด่างเขาเยอะมากเลยนะคะ อ่า หน่อด่างเขาเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยแบบว่าอยากจะเก็บหน่อไว้ นี่ นี่นะคะ หักออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีแกนของตอแก้วมังกรนะคะ อยู่ในนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะต้องทำการคว้านออก หน่อหลุดหน้า อุ้ยหน่อด่างด้วยสวยด้วยนะคะเนี่ย ก็ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ใช้แค่ช้อนกินข้าวของเรานี่แหละนะคะ แต่ว่าของฝนนะคะ จะเหลาปลายช้อนนิดนึงเห็นไหมคะ จะเหลาปลายช้อน เพื่อให้เขาคมนะคะ เพราะว่าบางทีช้อนที่เรากินข้าวนะคะ ก็จะแบบมีความหนาอย่าง อย่างอันนี้จะมองเห็นไหมอะ อย่างเงี้ยนะคะ เขาจะหนาหน่อย แล้วพอเวลาเรากดลงไปก็อาจจะทำ เป็นความรู้สึกของฝนเองนะคะ ว่าเฮ้ยอาจจะทำให้แผลน้องช้ำ เพราะเราจะต้องกดแรงมันไม่คมอะ ฝนก็เลยจะรับปลายช้อนนะคะ นี่เห็นไหม รับคมนิดนึง ให้เขาคมหน่อยนะคะ คล้ายๆมีดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ทำการเอามา เอามาไว้ เอ่อ พอมัน พอเขาคมแล้วเนี่ย เวลาที่เรากดลงจะได้ไม่ต้องกดแรงมาก หรือว่าแผลน้องก็จะได้ไม่ช้ำมากอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็คว้านเลยค่ะ อืม อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีขอบแผล นี่นะคะจะเป็นขอบของ ขอบของแผลเขานะคะ เรา เราเอาตรงขอบแผลนี่เลยนะคะ ขอบแผลเก่าเขาอะค่ะ ที่ตอนเขาตัด ตัดกราฟอะค่ะ นี่มันจะมีขอบแผลอยู่ แล้วก็เอาตั้งแต่ตรงนี้แหละ อึช นี่นะคะ นี่เราก็ต้องออกแรงนิดนึงนะ ชุบชุบชุบ ค่อยๆเอาออกนะคะ ไม่ต้องเอาออกทีเดียวหมดก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ดูว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยมัน มัน พอหรือยังสุดหรือยังแกนตออะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องลึกมากอะค่ะ เราจะได้ไม่ต้องออกลึกมากด้วย อันนี้นะคะเท่าที่ดูนะคะ อ่าโอเค แกนตอไม่ลึกมากเท่าไหร่ แต่ก็ลึกอยู่แหละ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็งัดออกอย่างนี้นะคะ นี่ยังมีแกนตออยู่เห็นปะคะ นี่นะคะ ยังมีแกนตออยู่แล้วก็ งัดไป ออกไป นี่ อ่า หมดยัง อ่า หมดแล้ว เดี๋ยว หลังจากนี้นะคะ เราก็จะต้องแต่งแผลให้สวยนะคะ แต่งแผลเขาให้ เรียบหน่อย เอาออกให้หมด อย่าให้เหลือเศษนะคะ เดี๋ยวจะเน่า นี่นะคะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในเขาก็เราก็แต่งให้สะอาดนะคะ อย่าให้มีเศษของตอเหลืออยู่ อันนี้ก็คือ แกนตอนะคะ เข้าไปจนถึงประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณครึ่งหัว เราก็คว้านออกไปจนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้หลังจากนี้นะคะ เราก็ควรจะทาปูนแดงหรือว่า เอ่อ อะไรอะ หรือว่าผงอลูมิเนียมก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ เป็นการรักษาแผลเขานะคะนะคะ ได้มาแล้ว นี่นะคะ ข้างในก็คือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น ผงอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ฝนจะใช้เป็นผงอลูมิเนียมผสมกับ ผงเร่งรากนะคะ เพราะว่าแผลเขาใหญ่ก็ ต้องป้องกันการติดเชื้อค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะมีการเน่าแล้วก็เสียได้นะคะ ก็ผสมผสมอย่างนี้ลงไปเลย นะคะ แล้วก็เอามาทา จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด อะไรก็ตามนะคะ ที่เราใช้กับ แคคตัสนะคะ ควรจะสะอาดนะคะ หลังจากที่เราป้าย ผงอลูมิเนียมอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ทำ รักษาแผลให้เขาแล้วเนี่ย เราก็นำเขาไปผึ่งในที่ร่มนะคะ หรือว่ามี เอ่อ มีแสงแดดอ่อนๆก็ได้ค่ะ แผลเขาก็จะแห้งเร็วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็รอ ให้รากเขาออกมา พอรากเขาออกมาแล้วเนี่ย เราก็ สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอรากเขาออกนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ใช้เวลานานไหม หรือว่ารากเขาออกหรือเปล่ายังไงนะคะ ผลการทำเป็นยังไงสำเร็จหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเท่าที่ฝนทำมานะคะ ก็ ไม่มีปัญหานะคะ ก็จะมีบ้างที่เน่าตายนะคะ เพราะว่า อาจตัวตัวที่จะเน่าแล้วก็ตัวที่มีปัญหาก็คือจะเป็นตอนตัวที่เราทำแรกๆนะคะ เรายังไม่รู้ วิธียังไม่รู้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอ เราทำบ่อยๆนะคะ เราก็จะเกิดการเรียนรู้ค่ะ พอเกิดการเรียนรู้เนี่ย อัตรา เสี่ยงที่เขาจะเสีย เขาจะเน่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็น้อยลง สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่ที่ยังไม่เคยคว้านแกนตอนะคะ ไม่รู้ว่าเฮ้ยได้ไม้จีนมาหรือว่าได้ไม้กราฟตัดลงมาอยากจะให้เขามีอายุที่แบบ ยืนนานเลยเนี่ย เป็น เป็นรากของเขาเองอาจจะทำยังไงนะคะ ก็ วิธีนี้นะคะ เป็นการคว้านแกนตอแก้วมังกรออกไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแคคตัสสวนอุ่นดินค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ